สวัสดีครับ พบกับผม TKJ 19 แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม footballmanager สองพันยี่สิบ Mobile วันนี้เราจะมาแนะนำ สิบ แบ็คขวาดาวรุ่งที่น่าใช้งานกันนะครับ ไปดูกันเลย คนแรกครับ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวาอายุ ยี่สิบ ปีจากลิเวอร์พูล ไม่ต้องอธิบายอะไรมากเลยครับ สำหรับผู้เล่นคนนี้ ยิ่งเล่นยิ่งพัฒนา สำหรับใครที่เบื่อจับเล่นแบ็คขวาแล้ว ปั้นเป็นกลางรับหรือกองกลางได้เลยครับ ครบเครื่องแน่นอน ส่วนราคาแพงมากครับ ลิเวอร์พูลไม่ค่อยยอมปล่อยถูกๆแน่นอนครับ คนต่อมา ลีส เจมส์ แบ็คขวาอายุ สิบเก้า ปีจากเชลซี ช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นอะไรมาก จับลงต่อเนื่องหน่อยในช่วงปีแรก และจะได้เห็นความพัฒนาของคนนี้แน่นอน ส่วนราคาค่อนข้างแพงครับ และเชลซีก็คงไม่ปล่อยเช่นกันครับ คนต่อมา มุสซา วาเก้ แบ็คขวาอายุ ยี่สิบ ปีจากบาร์เซโลนา วาเก้เล่นแบ็คธรรมชาติ สลับจับไปเล่น wingback ในบางแผนบางครั้งก็ทำได้ดีเช่นกัน แถมยังโยกไปเล่นซ้ายได้ด้วย จับเล่นเป็นปีกชั่วคราวในบางนัดก็ได้ครับ ปั้นไปสักระยะถือว่าเล่นได้ดีทีเดียว ส่วนราคามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ แปดสิบหก ล้านปอนด์ครับ คนต่อมา อารอน วานบิสซาก้า แบ็คขวาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นแบ็คหนึ่งคนที่เล่นเกมรับได้ดีมากๆครับ จับปั้นในเรื่องการส่งการคอร์สเพิ่มนิดหน่อย จะทำเกมรุกได้ดีขึ้นมากเลยทีเดียว ส่วนเรื่องราคาก็ค่อนข้างแพงครับ แต่ก็สามารถใช้งานได้ยาวๆเช่นกัน คนต่อมา อาซาฟ ฮาคิมี่ แบ็คขวาอายุ ยี่สิบ ปีจากเรอัลมาดริด ฮาคิมี่เล่นได้ทั้งแบ็คและ wingback จับลงซ้ายก็ได้ขวาก็ยิ่งดี จับไปเล่นปีกก็ถือว่าโอเค แต่ฟอร์มช่วงแรกๆก็ถือว่าขึ้นๆลงๆอยู่พอสมควร สำหรับทีมที่วางแผนระยะยาวนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ฮาคิมี่มีค่าฉีกสัญญาที่โคตรถูกเลยครับ อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้นครับ คนต่อมา แม็ก อารอน แบ็คขวาอายุ สิบเก้า ปีจากนอริชซิตี้ ต้องบอกก่อนเลยว่าแบ็คขวาดาวรุ่งจากอังกฤษนี่เยอะจนจะเหยียบกันตายแล้วครับ อารอนเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่เล่นได้ดีมากๆ ฟอร์มค่อนข้างสม่ำเสมอ พัฒนาก็ถือว่าเร็วใช้ได้ครับ ส่วนราคาก็ไม่ค่อยแพง เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับทีมที่มีงบน้อยลงมาหน่อยได้ดีเลยครับ คนต่อมา ทาเกฮิโร่ โทมิยาสุ แบ็คขวาอายุ ยี่สิบ ปี จากโบโลญญา สำหรับใครที่มองหาแบ็คขวาที่ต้องการจะค่อยๆปั้น เริ่มจากให้เป็นตัวสำรอง หรือชอบปั้นนักเตะจากเอเชียต้องมีคนนี้แน่นอนครับ ทาเกฮิโร่สามารถเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ได้ด้วย ค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆจะติดใจจนให้เขาเป็นตัวจริงในทีมแน่นอน ราคาไม่แพงอีกด้วย เป็นหนึ่งคนที่น่าลองปั้นมากๆครับ คนต่อมา เซอร์จิโน เดส แบ็คขวาอายุ สิบแปด ปีจากอาแจก คนนี้คือดีมากๆครับ ปั้นแค่ปี สอง ปีจับลงตัวจริงขึ้น ห้า ดาวแล้ว ตัวนี้ผมลองปั้นแบบไม่มีพี่เลี้ยงก็โคตรโหด ราคาซื้อในปีแรกก็ถือว่าไม่แพงเลย ใช้ได้ระยะยาว จับเป็น wingback ก็โหด ค่าพลังก็ขึ้นไว ตัวนี้แนะนำเลยครับ คนต่อมาโยชา ฟักโนมัน แบ็คขวาอายุ สิบแปด ปีจากฮัมบูร์ก คนนี้เป็นผู้เล่นที่มีค่าพลังดีครับ เล่นทุกตำแหน่งเลย แบ็ค wingback ซ้ายขวา เล่นได้ไปยันปีกเลยครับ บางนัดผมก็เคยให้เขาเล่นเซนเตอร์ดูก็ไม่ขี้เหร่ครับ เป็นผู้เล่นอเนกประสงค์ในแผงหลัง ถือว่าดีเลยครับ ราคาไม่แพงด้วย ถูกมากๆ คนสุดท้ายครับ นูแซ มัสลาอุย แบ็คขวาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจากอาแจก นูแซเป็นนักเตะที่ผมมองว่าเป็นผู้เล่นอเนกประสงค์เลยครับ ดูจากตำแหน่งและค่าพลังของเจ้าตัวแล้ว จับลงตรงไหนก็เล่นได้หมดครับ ทางฝั่งขวาและตรงกลาง ราคาก็ปานกลางครับ ไม่แพงมาก เล่นได้ดีอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับดาวรุ่งที่ผมได้แนะนำไป อย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆนะครับว่านักเตะดาวรุ่งจะมีพลังเพิ่มขึ้นช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับการฝึกฝน การลงสนาม และพี่เลี้ยงของนักเตะเพื่อนๆด้วย ยิ่งได้ลงสนามบ่อยและมีพี่เลี้ยงที่เก่งจะสามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็วแน่นอน เพื่อนๆคนไหนมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมหรือคำแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ